นี่เป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ หนึ่งในประโยคที่ดังที่สุดตลอดกาล แต่นี่เป็นสิ่งที่นีล อาร์มสตรองพูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จริงหรอ เมื่อเขาเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ดูเหมือนมันจะทั้งจริงแล้วก็ไม่จริง คนนับพันบนโลกที่ติดตามเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อยู่ตลอดเวลาได้ยินประโยคนี้ แต่มันไม่มีรายละเอียดเล็กๆอย่างหนึ่ง มันไม่มี article a ไม่มีรายละเอียดนี้เมื่อพูดถึงไวยากรณ์ และการไม่มี a ทำให้ความหมายของทั้งประโยคเปลี่ยนไปเล็กน้อย เนื่องจาก man และ mankind กลายเป็นคำพ้องความหมายในกรณีนี้ โดยพื้นฐานแล้วประโยคนี้จึงหมายถึง นี่เป็นก้าวเล็กๆของมนุษยชาติ แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ นีล อาร์มสตรองบอกกับสื่อเองหลังจากภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด ว่าต้องมีอะอยู่ในประโยคแน่นอน แต่คนกลับไม่ได้ยินมัน สามสิบ ปีต่อมาในวันครบรอบเหตุการณ์นั้น อาร์มสตรองก็ไม่ได้ยินมันเหมือนกัน ในขณะที่ฟังการบันทึกถ่ายทอดครั้งนั้น เขาอธิบายว่าเขาไม่ใช่คนพูดชัดอะไรมากมาย และเขาเว้นไปหลายพยางค์ ดังนั้นมันอาจเป็นเสียงที่ถูกกลบ และไมโครโฟนก็จับเสียงนั้นไม่ได้ แต่เขายืนยันว่าเขาตั้งใจให้มีอะ เพราะถ้าไม่มีอะ ประโยคนี้ก็จะฟังดูไม่สมเหตุสมผล ในปี สองพันหก โปรแกรมเมอร์คอมพิวเตอร์ได้สนับสนุนคำพูดของอาร์มสตรองด้วยระบบดิจิทัล เขารันเสียงนั้นผ่านซอฟต์แวร์ที่ตรวจจับแรงกระตุ้นของเส้นประสาท และเห็นมันในรูปแบบกราฟิกของคลื่นเสียง เห็นได้ชัดว่ามีเสียงที่ยาว สามสิบห้า มิลลิวินาที ระหว่างคำว่า for กับ man ซึ่งสั้นเกินไปสำหรับมนุษย์คนอื่นๆที่จะได้ยิน แต่เห็นเลยว่านีลเว้นที่ไว้สำหรับเสียงอะ หลายปีต่อมา มหาวิทยาลัยโอไฮโอได้ศึกษารูปแบบการพูดของชาวโอไฮโอตอนกลาง เช่นมนุษย์คนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ และสังเกตว่าพวกเขามักจะเว้นคำอย่าง for และ a ไว้ ในสารคดีของ บี บี ซี ดีน น้องชายของอาร์มสตรอง กล่าวว่าเขาเห็นประโยคนี้เขียนไว้ในกระดาษหลายเดือนก่อนภารกิจ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนที่จะมีสารคดีเรื่องนี้ เช่นเดียวกับประโยคดังๆหลายประโยค ผู้คนพยายามค้นหาสัญลักษณ์บางอย่างเบื้องหลังประโยคนี้ นักเขียนชีวประวัติคนหนึ่งของเขาเสนอว่า ประโยคนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือของ เจ อาร์ อาร์ Tolkien ที่นีลชอบมาก มีประโยคที่คล้ายกันในเรื่อง The Hobbit ว่าไม่ใช่ก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่สำหรับมนุษย์ แต่เป็นก้าวกระโดดในความมืดมิด เขาพบความเชื่อมโยงดังกล่าว เนื่องจากอาร์มสตรองมีอีเมลที่มีธีมของโทลคีนในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ และหลังจากเกษียณจากนาซาเขาก็ย้ายไปอยู่ฟาร์มแห่งหนึ่งที่ชื่อ Rivendell กับครอบครัว ซึ่งเป็นชื่อหุบเขา และเป็นบ้านของเอลรอน ลูกครึ่งมนุษย์ครึ่งเอลฟ์จาก The Lord of the Rings ด้วย อาร์มสตรองเองปฏิเสธความเชื่อมโยงดังกล่าว เพราะเขาไม่ได้อ่านหนังสือของโทลคีนเลย ก่อนที่จะไปร่วมภารกิจดวงจันทร์กับอพอลโล สิบเอ็ด คนอื่นๆ เชื่อว่าประโยคดังกล่าวอ้างอิงจากบันทึกของนาซา การไปดวงจันทร์ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นจึงมีความสำคัญที่คนแรกที่ไป จะต้องพูดประโยคที่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการไปดวงจันทร์ครั้งนี้ ว่าเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม นีลปฏิเสธอีกครั้งว่าไม่ได้เขียนบันทึกดังกล่าว ต่อมาเขาเปิดเผยว่าบันทึกดังกล่าวเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลและถูกต้องที่สุด อาร์มสตรองต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอย่างมากเพื่อเป็นตำนานนี้ เขาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเมื่ออายุ หก ขวบกับพ่อของเขาในเครื่องบิน สาม เครื่องยนต์ของฟอร์ด และนั่นทำให้เขารักในการบิน เขาเป็นลูกเสือที่กระตือรือร้น และได้รับยศสูงสุดคือ Eagle Scout ในวันเกิดอายุ สิบหก ปี เขาได้รับใบอนุญาตเป็นนักบินฝึกหัดก่อนได้รับใบขับขี่ซะอีก จากนั้นเขาก็ไปเรียนวิศวกรรมการบิน หลักสูตรของเขาประกอบด้วยการเรียนที่มหาวิทยาลัยเพอร์ดู สอง ปี แล้วจึงไปเรียนฝึกบิน สอง ปี และทำงานเป็นนักบิน หนึ่ง ปี ก่อนจะกลับมาเรียนต่ออีก สอง ปีสุดท้าย ตอนที่อยู่เพอร์ดู เขาเข้าร่วมชมรมภราดรภาพและเขียนบท และกำกับละครเพลงให้กับโรงเรียน Varsity Varieties เขาทุ่มเทมากในการเขียนบท Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ด จนได้เกรด C ในวิชาจิตวิทยาสำหรับวิศวกร ได้เกรด C ในวิชาการสั่นสะเทือนของเครื่องบิน แล้วก็ได้เกรด D ในวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นักบิน อาร์มสตรองต้องดีดตัวออกจากเครื่องบินเหนือน้ำ แต่ลมพัดร่มชูชีพของเขาไปตรงพื้นดิน เขาคิดว่าเขาคงไม่รอดแล้ว แต่เพื่อนจากโรงเรียนการบินในรถกู้ภัยก็มารับเขาและช่วยชีวิตเขาไว้ อาร์มสตรองกลับมาที่มหาวิทยาลัยเพอร์ดู เรียนจบ แต่งงานครั้งแรก และกลายเป็นนักบินวิจัยพลเรือนทันที ทั้งคู่ย้ายไปที่แคลิฟอร์เนีย และทุกครั้งที่เขาบินผ่านบ้านของพวกเขา นีลจะเอียงปีกเครื่องบินให้ภรรยาและลูกชายเห็นว่าเป็นเขา เขาใช้เวลาบินมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง ในการทดสอบเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงหลายรุ่น และเครื่องบินจรวด เอ็กซ์ สิบห้า เขาสมัครเข้าในโปรเจกต์ Man in Space Soonest ของกองทัพอากาศสหรัฐครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไม่ได้ เพราะว่าไม่รับนักบินทดสอบพลเรือน ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นาซาเปิดรับสมัครในโปรเจกต์ Gemini อีกครั้ง และครั้งนี้เขามีสิทธิ์ แต่ว่านีลส่งใบสมัครหลังวัน deadline ซะงั้น เขาก็เลยได้ใช้แต่เครื่องจำลองการบินเท่านั้น และใบสมัครของเขาก็ลงเข้าไปอยู่ในกองใบสมัครสำหรับโปรแกรมอวกาศ ในตอนนั้นเขาไม่ได้เป็นนักบินหมายเลขหนึ่งของนาซาและบินในฐานะลูกเรือสำรอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อาร์มสตรองกลายเป็นพลเรือนอเมริกันคนแรกที่ไปอวกาศร่วมกับเดวิดสกอตและได้ทำการเทียบสถานีอวกาศด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก และนั่นคือจุดที่ทุกอย่างผิดพลาด หลังจากเข้าเทียบแล้ว ระบบขับเคลื่อนจรวดเกิดความผิดพลาด และยานก็เริ่มหมุนอย่างควบคุมไม่ได้ พวกเขาต้องแยกตัวออกจากอาจีนา อาร์มสตรองกลับมาควบคุมยานเจมินายได้อีกครั้ง และพวกเขาลงจอดฉุกเฉินในมหาสมุทรแปซิฟิกได้อย่างยิ่งใหญ่ จากนั้นก็ถึงเวลาต้องเลือกว่าใครจะเป็นมนุษย์คนแรกที่จะได้ไปเหยียบดวงจันทร์ บุคคลนั้นต้องเป็นคนธรรมดา และผู้มีอำนาจตัดสินใจของนาซาก็ได้เลือกอาร์มสตรอง บางคนเชื่อว่าเป็นเพราะเขามีบุคลิกน่าคบ มีความมั่นใจแบบเงียบๆ และทำงานหนักเพื่อเดินทางไปดวงดาวจริงๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักบินอวกาศในการลงจอดบนดวงจันทร์ และแรงโน้มถ่วงที่ลดลงที่พวกเขาจะต้องเจอ นาซาได้สร้างยานฝึกหัดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เมื่อยานของอาร์มสตรองอยู่สูงจากพื้นเพียง สามสิบ เมตร ยานของเขาก็เริ่มหมุนอย่างควบคุมไม่ได้ เขาต้องรีบตัดสินใจและดีดตัวออกเพื่อ save ชีวิตตัวเอง การวิเคราะห์หลังจากนั้นพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเขาทำช้ากว่านั้นเพียงครึ่งวินาทีแล้วก็นั่นจะเป็นวาระสุดท้ายของเขา วันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า อาร์มสตรองและสมาชิกคนอื่นๆในภารกิจได้ออกเดินทางสู่ดวงจันทร์ นาซาได้สร้าง Saturn ไฟว์ ซึ่งเป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุดที่บินได้สำเร็จเพื่อนำพวกเขาไปยังที่นั่น จรวดนี้สูงเท่าตึก สามสิบหก ชั้น สี่ วันต่อมาพวกเขาก็ไปถึงเป้าหมาย หลังจากใช้เวลาอยู่ที่นั่น ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบหก นาที พวกเขาทิ้งรอยเท้าไว้ ซึ่งยังคงมองเห็นได้บนพื้นผิวดวงจันทร์ เก็บตัวอย่างพื้นผิว ถ่ายรูป และทดสอบเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ จากนั้นจึงกลับมายังโลก อาร์มสตรองไม่ชอบเป็นจุดสนใจมากนัก เขาจึงตัดสินใจเลือกอาชีพการสอน เขามีชื่อเสียงไปทั่ว โลกแต่ยังต้องทำงานหนักเพื่อสอบ
I just see it.
defend วิทยานิพนธ์ปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัย Southern California จากนั้นเขาก็เกษียณจากนาซาและย้ายกลับไปโอไฮโอกับครอบครัว ซึ่งเขาสอนหนังสือที่นั่นอีก แปด ปี เขาไม่ได้เลิกติดต่อกับนาซาโดยสิ้นเชิง และยังคงทำงานร่วมกับพวกเขาในคณะกรรมการหลายคณะ โดยช่วยในการสืบสวนทั้งความผิดพลาดของยานอพอลโล สิบสาม และเหตุการณ์กระสวยอวกาศ Challenger ที่น่าเศร้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อาร์มสตรองเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือพร้อมกลุ่มเพื่อนนักสำรวจ เขาไม่ได้อยากเห็นมันจากบนอวกาศเท่านั้น แต่จากระดับพื้นดินด้วย สำหรับก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ อาร์มสตรองได้รับรางวัลเหรียญแห่งอิสรภาพของประธานาธิบดี เหรียญเกียรติยศอวกาศของรัฐสภา และเหรียญทองของรัฐสภา